ผมเองเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกว่า อับอายขายขี้หน้าแทนบรรดาสส หรือผู้บริหารหรือแกนนำของพรรคเพื่อไทยหรือสมาชิกในพรรคเพื่อไทย สิ่งที่คุณทักษิณเปรียบเปรย ว่านะครับเป็นเจ้าของหมาห้าสิบตัว และมีหมาอยู่ตัวหนึ่งที่เจ้าแม็กนะครับชอบไปเลีย ตีนคนที่ให้อาหารนะครับแล้วก็ชอบแว้งกัดเจ้าของหมา ผมมองนะครับส่วนตรงว่าเจ้าแม็กนี่เป็นหมาที่ฉลาดนะครับเจ้าแม็กนี่เป็นหมาที่ฉลาด มันคงจะรู้นะว่าเจ้าของหมาเนี่ยเป็นโจรหรือเปล่ามันคงจะรู้ว่าเจ้าของหมาเนี่ยเป็นคนชั่วเป็นคนที่ไม่มีไม่มีความรับผิดชอบนะครับในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติประชาชนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะผมว่าเจ้าแม็กมันฉลาดนะที่มัน จะกัดเจ้าของหมาเพราะมันอ่านขาดว่าเจ้าของหมานั้นเป็นคนชั่วหรือเป็นคนเลวหรือไม่ ผมว่าตรงนี้เนี่ยนะครับต้องชื่นชมเจ้าแม็กมันนะครับส่วนผมเองเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่พูดมาตลอดและทุกทุกทุกให้ทุกสื่อที่สัมภาษณ์ไปว่านะครับว่า ถ้าผมจะเป็น สมุนโจร นะครับเป็นคนรับใช้โจรหัวหน้าผมเป็นโจรเนี่ยผมผมไม่เอาด้วยนะครับถ้าผมจะต้องเป็นสมุนโจรรับใช้โจรแล้วให้หัวหน้าโจรไปปล้นบ้านปล้นเมืองปล้นประเทศชาติปล้นประชาชนแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ย ผมไม่เอาหรอกครับผมยอมถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเนรคุณดีกว่า ผมยอมถูกกล่าวหาเป็นคนเนรคุณเพราะผมมีจุดยืนว่านะครับหัวหน้าผมนั้นจะต้องเป็นคนใจซื่อมือสะอาดนะครับเจ้าของถ้าถ้าจะบอกว่าเจ้าของหมานั้นต้องเป็นนะครับเป็นคนใจซื่อมือสะอาดและเป็นคนมีประวัติดีไม่คิดแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง การที่ คุณทักษิณมาพูดถึงเรื่องหมาเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าคุณทักษิณด้อยค่าสส ตั้งแต่ในยุค ไทยรักไทยจนถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับว่าทุกคนที่อยู่ใน ในข้อของคุณทักษิณนั้น คือสุนัขหรือคือหมา ถ้าผมเป็นสส เพื่อไทยในในปัจจุบันเนี่ยผมรับไม่ได้ครับ ดูหมิ่นดูแคลนเคยมีฝ่ายค้าน โจมตีว่า ไอ้พรรค ไทยรักไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับไม่ต่างอะไรกับบริษัท นะครับ ทักษิณคือเจ้าของบริษัทสสคือพนักงานลูกจ้างบริษัทของชินวัตร เขากล่าวหาพวกสสพวกเรามาตลอดในระยะที่ผ่านมาพวกเราก็อดทนนะครับเพราะเราถูกสั่งการโดยโดยนะครับเจ้าของบริษัทจริงๆไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นอะไรมากมายอะไรได้เลยมีแต่นะครับเขาเรียกว่า เจ้าของบริษัทสั่งยังไงก็ต้องเดินตามนั้น มันก็คือเผด็จการรัฐสภาชัดๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างเลยครับไม่มีอะไรต่างเลยนี่ก็เดียวกันนะครับการมากล่าวหาว่านะครับเคยเลี้ยงหมาห้าสิบตัวนะครับเจ้าแม็กเนี่ยนะครับเคยไปเลียเท้าเลียตีน คนให้อาหารนะครับแต่ว่ามาแว้งกัดเจ้าของเนี่ย คือเขาถามคนที่ถามในขับเห่านั้นเนี่ยนะครับขับเห่าผมเรียกขับเห่านะว่าถามถึงแรมโบ้ดังนั้นเมื่อ คุณทักษิณมาพูดเรื่องนี้ก็คือประชดประชันเปรียบเทียบหมายถึงผมว่าเป็นหมาที่ชื่อแม็ก ผมเข้าใจอย่างนั้น ดังนั้นผมบอกว่าถ้าคุณทักษิณพูดอย่างนี้ผมก็จะบอกว่าเจ้าแม็กมันฉลาด มันฉลาดเพราะอะไรมันฉลาดเพราะมันรู้เจ้าของหมาเนี่ยนะครับไม่ใช่คนดีเจ้าของหมาเนี่ยนะครับเป็นคนที่นะครับคิดแต่จะเอาผลประโยชน์เอาเปรียบนะครับ ใช้วิธีการในการที่จะนะครับหาผลประโยชน์เข้าตัวเองโดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าคุณทักษิณน่าจะย้อนกลับไปว่าก่อนที่คุณทักษิณจะร่ำรวยแต่ก่อนนะครับมีเสี่ยคนหนึ่งแถวทรงวาดเล่าให้ผมฟังว่านะครับ คุณทักษิณเอาเช็คมาแลกเขานะครับแล้วก็เช็คนั้นเด้งนะครับเคยเล่าให้ผมฟังเสี่ยแถวทรงวาดเพราะว่าผมสนิทมากนะครับแล้วก็เช็คเด้งแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายเขาตอนหลังมาก็ไปวิ่งเลียเท้าเลียทหาร คนหนึ่งนะครับที่เป็นนายบิ๊กใหญ่ในรสช.และสุดท้ายก็ได้สัมปทานดาวเทียมนะครับโดยใช้วิธีการรวยทางลัดวิ่งสัมปทานดาวเทียมจนร่ำรวยโดยไปเลียเท้าเลียตีนบิ๊กทหารคนหนึ่งนะครับในรสช.ตรงนี้เนี่ยนะครับใครก็รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองว่าหมายถึงใครดังนั้นนะครับตรงนี้คุณทักษิณก็เคยเลียเท้า เขามาเหมือนกันใช่ไหมครับ